อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พลังแห่งเสียงคำราม ในแผนที่แห่งที่เก้าร่างอวตารของจอมมารเก้าสวรรค์กำลังทะยานผ่านสุสานไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน แม้หวังหลินจะนำไปก่อนหนึ่งก้าวเขาก็ไม่กังวลเพราะร่างดั้งเดิมเข้ามาในสุสานแล้ว ขโมยแม้เจ้าจะขโมยทุกอย่างไปเจ้าก็ไม่สามารถออกไปจากสุสานโบราณได้ทั้งที่ยังมีชีวิต แววตาจอมมารเก้าสวรรค์กระพริบเย็นเยียบ อย่างไรก็ตามในวินาทีนี้เองเสียงคำรามดังออกมาจากอวกาศความวุ่นวายรอบตัวเขาแตกกระเจิงพริบตาเดียวสัมผัสวิญญาณทรงพลังกวาดผ่านร่างกายเขาและจากไปไกล อย่างไรก็ตามการกวาดเข้ามานี้ทำให้เขาสั่นเทาความคิดสั่นไหวและสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาล เมื่อสัมผัสวิญญาณกวาดผ่านมาเขาเกิดภาพเลือนลางว่าความลับทั้งหมดของเขาถูกสัมผัสวิญญาณนั้นมองเห็น เขาหยุดค้างกลางอากาศด้วยความหวาดกลัวดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง ในวินาทีนั้นศีรษะด้านชาและความคิดแทบขาวโพลนเขาเกิดความรู้สึกนี้เพียงครั้งเดียวก่อนที่จะกลายเป็นเซียนขั้นที่สามใครกันสัมผัสวิญญาณนั้นเป็นใคร จอมมารเก้าสวรรค์ตกตะลึงกับอากาศข้างหน้าเป็นครั้งแรกที่เขาเกิดความรู้สึกหวาดกลัวในใจ เขาและสตรีชุดชมพูไม่ใช่กลุ่มเดียวที่เป็นแบบนี้ เหล่าเซียนที่มีชีวิตรอดในสุสานต่างสัมผัสได้ถึงสัมผัสวิญญาณมหึมาด้วย ทั้งหมดต่างหวาดกลัวสัมผัสวิญญาณนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายผู้ทรงอำนาจราวกับจักรพรรดิแห่งสวรรค์กำลังมองจากเบื้องบน ในแผนที่แห่งที่เจ็ดมีชายชราสวมชุดผ้าทอริมฝีปากถูกผนึกด้วยเข็มสามเล่มใบหน้าเผยความโหดเหี้ยมอำมหิตเท่าพิษเดียวดายที่เข้ามาด้วยร่างดั้งเดิมกำลังทะยานผ่านสุสานบัญชาโบราณ ระเบิดระดับบ่มเพาะขั้นแก่นแท้ดับสูญออกมาพร้อมกับพุ่งผ่านสุสานไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้เขาทะยานผ่านแผนที่แต่ละแห่งเพียงแค่ห้าก้าวอย่างไรก็ตามเขากลับหยุดชะงักและดวงตาส่องสว่างสัมผัสวิญญาณของหวังหลินได้ผสานเข้ากับสุสานโบราณและกำลังกวาดผ่านเข้าไป เท่าพิษเดียวดายใช้ฝ่ามือสร้างผนึกและยื่นออกไปราวกับต้องการคว้าสัมผัสวิญญาณที่ทำให้เขาหวาดกลัว ทว่าขณะที่แขนขวายื่นออกไปแตะสัมผัสวิญญาณเขารู้สึกถึงพลังแข็งแกร่งออกมาจากมันเสียงดังสนั่นกึกก้องคับฟ้าพร้อมกับเท่าพิษเดียวดายถูกบังคับให้ล่าถอย สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปทันทีและความคิดสั่นเทา ท่านเป็นใครฝ่าบาท ไม่มีใครตอบเขาและสัมผัสวิญญาณก็แพร่กระจายต่อไปมันข้ามผ่านแผนที่แห่งที่เจ็ดแผนที่แห่งที่หกแผนที่แห่งที่ห้าด้านแผนที่แห่งที่สอง ร่างดั้งเดิมของจอมมารเก้าสวรรค์และปรมาจารย์เต๋าเมียวหยินกำลังทะยานไปข้างหน้าอย่างสงบนิ่งพวกเขาข้ามผ่านระยะทางที่มีอาจวัดได้เพียงแค่ก้าวเดียว อย่างไรก็ตามสีหน้าจอมมารเก้าสวรรค์พลันเปลี่ยนทันที ร่างอวตารของข้าค้นพบก่อนที่เขาจะได้พูดจบพลันหยุดชะงักลงสัมผัสวิญญาณที่ร่างอวตารเขารู้สึกพลันกวาดผ่านมา ปรมาจารย์เต๋าเมียวหยินหรี่ตาแคบลงทันที เขารู้สึกว่าจิตใจได้รับผลกระทบจากสัมผัสวิญญาณนี้โดยไม่คาดคิดซึ่งทำให้เขาตกตะลึงเขามองไปที่จอมมารเก้าสวรรค์ จอมมารเก้าสวรรค์มีสีหน้ามืดมนและมีแววตาตกตะลึงเช่นกันแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งมากจริงๆนางสนมเทพคนที่สามล้มเลิกการเข้าไปสุสานให้ไกลกว่านี้นางรีบทะยานกลับไปที่แผนที่แห่งแรก นางล้มเลิกการหาโอกาสอันดีที่นี่และเลือกจะจากไป นางเกิดความรู้สึกแย่ๆว่าถ้าไม่ออกไปตอนนี้นางคงไม่ได้ออกไปตลอดกาล ขณะที่นางกำลังพุ่งกลับสัมผัสวิญญาณกวาดผ่านมาขณะที่มันกวาดผ่านนางไปสัมผัสวิญญาณหยุดชะงักสตรีชุดขาวสั่นเทาและมีเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก นางหยุดลงและไม่กล้าเคลื่อนไหวแม้แต่นิ้วเดียว สัมผัสวิญญาณล้อมรอบร่างนางทำให้หัวใจเต้นรัวราวกับทุกอย่างเกี่ยวกับนางถูกมองทะลุปรุโปร่งนอกจากความหวาดกลัวแล้วนางเกิดความรู้สึกขุ่นเคืองจนต้องรีบห้ามเอาไว้ หลังจากนั้นสักพักสัมผัสวิญญาณก็ค่อยๆออกไปจากร่างนางและแพร่กระจายออกไป สตรีชุดขาวไม่ผ่อนคลายเลยจนกระทั่งสัมผัสวิญญาณออกไปใบหน้าแดงขึ้นเล็กน้อย นางมองจุดที่สัมผัสวิญญาณจากไปด้วยสายตาซับซ้อน หวังหลินนั่งอยู่ในตำหนักสัมผัสวิญญาณของเขาแพร่กระจายออกไปอย่างไร้การควบคุมเขามองเห็นเซียนทั้งหมดในสุสานบัญชาโบราณเขาเห็นสตรีทรงเสน่ห์และร่างอวตารของจอมมารเก้าสวรรค์ด้วย ขณะที่แพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปเขาเห็นเท่าพิษเดียวดายร่างดั้งเดิมของจอมมารเก้าสวรรค์ ปรมาจารย์เต๋าเมียวหยินและสุดท้ายคือสตรีชุดขาว ขณะที่สัมผัสวิญญาณแพร่กระจายออกไปมากยิ่งขึ้นเขาเห็นรอยแยกอวกาศที่นำทางออกไปสู่ดาราจักรโบราณ ในที่สุดสัมผัสวิญญาณของหวังหลินก็ถูกรอยแยกอวกาศหยุดเอาไว้ตอนนี้เนื่องจากผสานเข้ากับสุสานโบราณ หวังหลินจึงเห็นบางอย่างที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยระดับบ่มเพาะปัจจุบัน ตัวตนที่แม้แต่คนเช่นปรมาจารย์เต่าเมียวหยินก็ไม่อาจมองเห็น รอยแยกอวกาศนี้ถูกเปิดขึ้นด้วยวิชาชั้นสูงดังนั้นมันจึงไม่สามารถปิดได้ ด้านนอกรอยแยกอวกาศในดาราจักรโบราณประทับฝ่ามือยักษ์ยังไม่หายไป ร่างชุดคลุมสีดำใต้ประทับฝ่ามือยังลอยตัวอยู่ที่นั่นด้านนอกรอยแยกอวกาศ อย่างไรก็ตามขณะที่สัมผัสวิญญาณของหวังหลินเข้าไปใกล้รอยแยกอวกาศชายชุดดำพลันเงยศีรษะขึ้นมาดวงตาส่องสว่างเป็นประกายสายตาดูเหมือนแทงทะลุผ่านรอยแยกอวกาศเข้าไปและเห็นสัมผัสวิญญาณของหวังหลินความเงียบงันทั้งสองมองอีกฝ่ายอย่างเงียบๆผ่านรอยแยกอวกาศเจ้าเป็นใครทั้งสองคนพูดขึ้นมาแทบจะเป็นจังหวะเดียวกัน สิ่งที่แตกต่างก็คือชายชุดดำเอ่ยด้วยปากเสียงเก่าแก่และแหบพร่าราวกับสองสิ่งลูบคมกันเสียงหวังหลินดังออกมาผ่านความผันผวนทางสัมผัสวิญญาณและเจตจำนงของบัญชาโบราณ ต่างก็ให้ผู้คนรู้สึกว่าเก่าแก่โบราณ ชายชุดดำเอ่ยขึ้นช้าๆข้าคือราชันแห่งดาราจักรโบราณ หวังหลินขบคิดเงียบๆในรอยแยกอวกาศไร้การตอบสนองอยู่สักพักชายชุดดำขมวดคิ้วและเอ่ยขึ้นไม่สำคัญว่าเจ้าเป็นใครได้โปรดออกมาข้าจะขอบคุณเจ้าทีหลัง ตกจันทราในบ่อน้ำวิชายอดเยี่ยมครู่ต่อมาคำพูดหวังหลินดังออกมาจากรอยแยกและเข้าสู่ความคิดชายชุดดำชายชุดดำตกตะลึงและสะบัดแขนขวาโดยไม่ลังเลประทับฝ่ามือยักษ์ร้องคำรามพร้อมกับพุ่งลงใส่รอยแยกอวกาศ อย่างไรก็ตามเขาก็ช้าไปก้าวหนึ่ง หวังหลินผสานกับเจตจำนงของสุสานโบราณ ดังนั้นเขาจึงเป็นสุสานรอยแยกอวกาศที่ควรต้องปิดไปแต่ก็ถูกเปิดด้วยพลังภายนอกตอนนี้ด้วยความต้องการของหวังหลินจึงทำให้รอยแยกอวกาศสั่นคลอน พลังที่ทำให้รอยแยกเปิดออกจึงไม่สามารถทนต่อพลังของทั้งสุสานพร้อมกับเจตจำนงที่เหลืออยู่ของเย่โม่ได้ รอยแยกอวกาศจึงหดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อปิดไปแล้วหวังหลินสามารถวางผนึกไว้บนสุสานโบราณเพื่อที่ให้มันไม่สามารถเปิดออกได้อีกหลายหมื่นปี นี่จะทำให้คนที่เข้ามาที่นี่ไม่มีทางหนีทำลายกองกำลังของดาราจักรโบราณไปถึงสามในสิบส่วนชายชุดดำร้องคำรามและพุ่งเข้าใกล้รอยแยกอวกาศที่กำลังหดลงอย่างรวดเร็วเขายกแขนแห้งเหี่ยวของตัวเองขึ้นมาและผสานมันเข้ากับประทับฝ่ามือที่กำลังตกลงไป ประทับฝ่ามือยักษ์ดูเหมือนผสานเข้ากับแขนขวาจากนั้นกระแทกลงใส่รอยแยกอวกาศวินาทีนี้พลังร้อนรุนแรงโผล่ออกมาจากแขนความร้อนนี้ไม่ใช่เพลิงแต่เป็นแสง มันคือกฎแห่งต้นกำเนิด แสงแพรวๆร่อนลงใส่รอยแยกอวกาศแทงทะลุผ่านรอยแยกและพุ่งหาสัมผัสวิญญาณของหวังหลินพลังอำนาจของฝ่ามือนั้นทรงพลังยิ่งยวด เมื่อแสงร่อนลงใส่สัมผัสวิญญาณของหวังหลินจึงทำให้ทั้งสุสานโบราณสั่นเทา สัมผัสวิญญาณของหวังหลินถูกกระเด็นกลับไป พลังของฝ่ามือนี้มากพอทำลายล้างโลก พลังของฝ่ามือนี้คือขอบเขตของดาราจักรแห่งนี้ อย่างไรก็ตามอำนาจของบัญชาโบราณและเจตจำนงที่เหลืออยู่ของเย่โม่จะถูกทำลายได้ง่ายๆเช่นไร ขณะที่ฝ่ามือดันทะลวงรอยแยกอวกาศเสียงคำรามดังออกมาจากชั้นที่สามของสุสาน ไม่มีใครสามารถได้ยินเสียงคำรามนี้ได้ มีเพียงหวังหลินคนเดียวที่ได้ยินเสียงคำรามชัดเจนเนื่องจากผสานเข้ากับอำนาจแห่งสุสาน เสียงคำรามเข้าไปในสัมผัสวิญญาณของหวังหลินและทำให้กายหยาบเกิดแววตาเปล่งประกายเจิดจ้าเสียงคำรามที่เข้าสู่สัมผัสวิญญาณเขาดูเหมือนจะเข้าสู่ร่างกายไปด้วยความผันผวนประหลาดแพร่กระจายผ่านร่างกายทำให้หวังหลินส่งเสียงคำรามบ้าคลั่งออกมาจากลำคอ กันพลังแห่งเสียงคำรามทำให้โลกเปลี่ยนสีและสั่นสะเทือนไปทั้งโลกพายุปกคลุมผืนฟ้าต้าเสินกระอักโลหิตและกระเด็นกลับไป เขาใช้แขนเข้าป้องกันเบื้องหน้าแต่ร่างกายครึ่งล่างแตกสลายจนเหลือแต่กระดูก ร่างของเทพโบราณแปดดาวสายเลือดราชวงศ์ถึงกับพังทลายเสียงคำรามดังออกมาจากปากหวังหลินและสั่นสะเทือนไปทั้งสุสานโบราณ ร่างอวตารของจอมมารเก้าสวรรค์ถึงกับพังทลายโดยไม่มีโอกาสต่อต้านเลย นางสนมเทพสวรรค์คนที่สี่พลันกระอักโลหิต นางโบกผ้าแพรเพื่อทำให้ตนเองรอดพ้นอันตรายจากเบื้องหน้าได้ผ้าแพรนี้นางได้รับมาจากราชันสวรรค์โบราณผ้าแพรพังทลายสตรีทรงเสน่ห์พลันกรีดร้องโหยหวนร่างกายพังทลายและมีวิญญาณดั้งเดิมลอยออกมา นางรู้จักกลวิธีบางอย่างเพื่อเอาตัวรอดไปได้หลังจากวิญญาณดั้งเดิมพังทลายไปหลายครั้งเข้าพิษเดียวดายวิญญาณดั้งเดิมของจอมมารเก้าสวรรค์และปรมาจารย์เต่าเมียวหยิน ทั้งหมดกระอักโลหิตและร่างกายพังทลาย แม้กระทั่งเซียนขั้นแก่นแท้ดับสูญก็ไม่มีคุณสมบัติพอจะต่อต้านเสียงคำรามนี้ได้ อย่างไรก็ตามในฐานะเซียนขั้นแก่นแท้ดับสูญทั้งหมดต่างมีวิชาช่วยชีวิต หลังจากรอดไปจากเสียงคำรามนี้ได้ทั้งหมดนำกายหยาบที่สำรองเอาไว้ออกมา ดวงตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวรุนแรงและไม่กล้าเดินทางต่อ พวกเขาล่าถอยโดยไม่ลังเลและต้องการจะออกไปจากสุสานโบราณแห่งนี้เสียงคำรามดังกึกก้องและพุ่งใส่รอยแยกอวกาศที่อยู่ในแผนที่แห่งแรกมันปะทะเข้ากับประทับฝ่ามือพลังแห่งเสียงคำรามตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รุก ประทับฝ่ามือไม่สามารถต่อต้านได้เลยและพังทลายไปเหมือนไม้แห้ง หลังจากเสียงคำรามทำลายประทับฝ่ามือมันพุ่งออกมาจากรอยแยกอวกาศร่อนลงใส่ชายชุดดำที่ลอยอยู่นอกรอยแยกอวกาศกันนี่มันสีหน้าชายชุดดำเปลี่ยนไปมหาศาลร่างกายสั่นเทาและกระอักโลหิตล่าถอยอย่างลนลาน อย่างไรก็ตามพอเขาถอยได้เพียงสามก้าวขาทั้งสองเกิดการระเบิด ไม่มีเลือดไม่มีเนื้อมีเพียงกระดูกสีขาว ชุดคลุมสีดำส่วนใหญ่ของเขาฉีกขาดเขากรีดร้องและล่าถอยไปอย่างรวดเร็ว ราชันผู้เป็นเซียนลึกลับที่สุดในดาราจักรโบราณผู้ที่ใช้วิชาตกจันทราในบ่อน้ำใส หวังหลินกำลังหนีหัวซุกหัวซุนเหมือนหมาจรจัดพลังแห่งเสียงคำรามพลังแห่งเสียงคำราม ตอนนั้นเขาถูกบังคับให้ล่าถอยออกไปจากดินแดนชั้นในด้วยเสียงคำราม ครั้งนี้เขาก็ถูกบังคับให้ล่าถอยไปด้วยเสียงคำรามเช่นกัน อย่างไรก็ตามนอกจากเขาแล้วไม่มีใครรู้ว่าเสียงคำรามนี้ออกมาจากคนเดียวกันหรือไม่ รอยแยกอวกาศในดาราจักรโบราณกำลังหดลงอย่างรวดเร็วในสุสานนั้นสตรีชุดขาวหน้าซีดพลางเข้าใกล้รอยแยก นางถูกเสียงคำรามสั่นสะเทือนและถึงแม้จะรักษาร่างกายไว้ได้ด้วยกลวิธีพิเศษ นางก็ยังได้รับบาดเจ็บพอเห็นรอยแยกหดลงนางรู้ว่าการออกไปจากที่นี่มันสายไปแล้ว เจ้าช่วยข้าไว้ครั้งหนึ่งดังนั้นข้าจะช่วยเจ้าเป็นการตอบแทน ขณะที่สตรีชุดขาวกำลังจะสิ้นหวังสัมผัสวิญญาณของหวังหลินดังกึกก้องในหูนาง สตรีชุดขาวคุ้นเคยกับสัมผัสวิญญาณนี้มันคือสัมผัสวิญญาณที่ทำให้นางโกรธแต่หลังจากได้ยินเสียงสีหน้านางจึงเปลี่ยนไป เจ้านั่นเองขณะที่นางเอ่ยขึ้นมารอยแยกอวกาศที่กำลังหดลงพลันหยุดชะงัก นางระงับอาการตื่นตะลึงในใจนางรู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาถามคำถามนางพุ่งเข้าหารอยแยกและก้าวผ่านไปในพริบตา นางหันกลับมามองด้วยแววตางดงงามตระหนักถึงสัมผัสวิญญาณของหวังหลินได้เบาบาง ใบหน้าเกิดความซับซ้อนขึ้นพร้อมกับรู้สึกโกรธเคืองที่สัมผัสวิญญาณนั้นมองทะลุนางออกทุกอย่างนางหันกลับไปและก้าวออกไปจากรอยแยก เมื่อนางจากไปรอยแยกหดลงและหายวับไปจากดาราจักรโบราณ ก่อนที่สัมผัสวิญญาณหวังหลินจะล่าถอยเขาใช้อำนาจแห่งสุสานเพื่อผนึกมันไว้หนึ่งร้อยล้านปี ราชันไม่ตายจากเสียงคำรามเขารู้ว่าสตรีชุดขาวเข้ามาแล้วและหากรู้ว่านางออกไปได้คงจะเกิดความสงสัย หากเขาสงสัยจริงข้าคงไม่ได้ลงมือไปอย่างเสียเปล่าณตำหนักสัมผัสวิญญาณของหวังหลินกลับมาที่บัลลังก์ เพราะสัมผัสวิญญาณของเขาผสานเข้ากับสุสานจึงไม่มีพลังย้อนคืนออกมาจากบัลลังก์เขานั่งอยู่ที่นี่ด้วยสีหน้าสงบนิ่งดวงตาเป็นประกายมองไปที่ตาข่ายมายาที่แตกหักและต้าเสินที่ถูกกระเด็นกลับไปด้วยเสียงคำราม ต้าเสินตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ ร่างกายชุ่มไปด้วยโลหิตและเห็นกระดูกสีขาวเลือดเนื้อที่เหลืออยู่กำลังเคลื่อนไหวและฟื้นฟู นี่คือโอกาสอันหาได้ยากยิ่งต้าเสินบาดเจ็บสาหัสหากเป็นคนอื่นคงจะโจมตีโดยไม่ลังเลแต่หวังหลินไม่ทำเขาคือเทพโบราณและต้าเสินก็เป็นเทพโบราณด้วย เหล่าเทพโบราณควรมีเกียรติของเทพโบราณ หากเป็นก่อนที่หวังหลินจะได้รับดาวดวงที่เจ็ดเขาคงจะโจมตีโดยไม่ลังเลแต่ตอนนี้หวังหลินต้องการต่อสู้กับต้าเสินด้วยพลังเต็มที่ มีเหตุผลสำคัญยิ่งกว่าว่าทำไมเขาจึงต้องทำเช่นนี้ ดาวเทพโบราณของเจ้าแตกสลายมาแล้วหลายครั้งแม้เจ้าจะใช้วิธีการบางอย่างเพื่อให้ถึงแปดดาวอีกครั้งมันก็ไม่ได้ดีเหมือนก่อน หวังหลินนั่งอยู่บนบัลลังก์มองลงไปด้วยกลิ่นอายสูงส่งเสียงของเขาดังเข้าไปในใจต้าเสิน ต้าเสินขบคิดเงียบๆพลางฟื้นฟูร่างกายอย่างรวดเร็ว หลังจากหนีออกมาจากดาวซูซาคุเขาได้ครอบครองร่างของตู่ซือ ร่างตู่ซือคือร่างของเทพโบราณแปดดาวที่รอดชีวิตมานานตั้งแต่ยุคบรรพกาล ดาวเจ็ดดวงกลางหน้าผากหวังหลินกำลังหมุนติ้วอย่างรวดเร็วและมีพลังมารหมุนวนอยู่ในตาขวา อย่างไรก็ตามเพราะการสืบทอดมรดกขาดพลังปีศาจมันจึงไม่สมบูรณ์ ดังนั้นดาวมารโบราณจึงไม่สามารถเกิดเป็นรูปร่างสมบูรณ์ได้ เว้นแต่เขาจะมีร่างอวตารมารโบราณที่สมบูรณ์ ร่างอวตารมารโบราณหากเป็นคนอื่นคงจะหามาได้ยาก อย่างไรก็ตามเขาสามารถหามันได้ในสุสานนี้โดยเฉพาะในตำหนักแห่งนี้ ยังมีร่างศพหินของสมาชิกเผ่าบัญชาโบราณที่ยังเหลืออยู่ท่ามกลางพวกเขามีเหล่ามารโบราณสูงหมื่นฟุตอยู่หนึ่งตนที่ทำสีหน้าดุดันโหดเหี้ยมตอนที่ยังมีชีวิต มันโดดเด่นเป็นสง่าท่ามกลางศพตัวอื่นๆหวังหลินยกแขนขวาและยื่นมือออกไปร่างมารโบราณลอยเข้าหาและร่อนลงเบื้องหน้าจากนั้นกดแขนขวาบนร่างกายมัน น่าเสียดายที่ไม่มีมารโบราณสายเลือดราชวงศ์ที่นี่ ร่างศพนี้แค่มีกลิ่นอายมารโบราณสายเลือดราชวงศ์อยู่แค่บางส่วน หวังหลินกดแขนขวาลงไปบนร่างศพมารโบราณพลังมารเข้าสู่ตาขวาผ่านมือที่จับเอาไว้ กลิ่นอายมารโบราณในร่างหวังหลินมีอยู่จำนวนมากตอนนี้มันพุ่งออกจากมือหวังหลินเข้าสู่มารโบราณร่างหินราวกับหลุมลึกขณะที่หวังหลินนั่งอยู่ที่นี่พลังมารของของเขาพุ่งเข้าสู่ร่างมารโบราณเบื้องหน้า ดวงตายังคงจับจ้องไปที่ต้าเสินที่ยังฟื้นฟูตัวเองนอกตาข่ายมายา นอกจากเกียรติของตัวเองแล้วเหตุผลอื่นที่หวังหลินให้เวลาต้าเสินเป็นเพราะเขาเองก็ต้องการเวลาเช่นกัน เขาไม่สามารถทิ้งบัลลังก์ออกไปสู้ได้เพราะพลังย้อนคืนจากบัลลังก์จะหายไป และกลิ่นอายการสืบทอดมรดกที่ทำให้หวังหลินดวงตาแดงฉานก็จะหายไปด้วย หวังหลินรู้ว่าหากเขาลุกขึ้นแม้จะนั่งลงอีกครั้งก็คงไม่สามารถสืบทอดได้อีกต่อไป นี่คือความเข้าใจที่มีอาจอธิบายได้ซึ่งเขารู้มาตอนที่สัมผัสวิญญาณผสานกับเจตจำนงแห่งสุสาน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงลุกขึ้นไม่ได้ สำหรับเขาแล้วการสืบทอดมรดกแล้วกลายเป็นเทพโบราณเจ็ดดาวไม่ได้ทำให้หวังหลินพึงพอใจ เขาต้องการสืบทอดมรดกมากกว่านี้เขาต้องการพลังย้อนคืนให้ปรากฏขึ้นอีกครั้งเพียงแค่นั้นคงจะทำให้กลิ่นอายสืบทอดเพิ่มขึ้นหลายเท่าและถูกบังคับออกมาจากหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ในชั้นที่สาม มีอยู่ทางเดียวให้พลังย้อนคืนนี้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง หวังหลินเผยสายตามุ่งมั่นแม้ต้าเสินจะอยู่ด้านนอกและพลังย้อนคืนนั้นอันตรายเขาไม่ยอมล้มเลิก เมื่อเผยสายตามุ่งมั่นออกมาเขาจึงตัดขาดการผสานสัมผัสวิญญาณกับสุสาน เมื่อสัมผัสวิญญาณถูกตัดออกจากสุสานพลังย้อนคืนสั่นสะเทือนสวรรค์ผุดขึ้นมาจากบัลลังก์อีกครั้ง ขณะเดียวกันหัวใจในชั้นที่สามเริ่มเต้นอย่างรวดเร็วกลิ่นอายสืบทอดพุ่งเข้าใส่บัลลังก์เทพโบราณเจ็ดดาวแข็งแกร่งกว่าเทพโบราณหกดาวหวังหลินนั่งอยู่นิ่งๆต้านทานพลังย้อนคืนครั้งนี้เขาไม่ผนึกร่างตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นอายรั่วไหลอีกแล้วเขากลับทำตรงกันข้ามคือคิดจะฝืนดูดซับกลิ่นอายสืบทอดมาจากบัลลังก์